ดันหนึ่งรัวหัวใจมาให้แอดมินเลยค่ะ ตัวนี้เป็นงานกางเกงยีนสกินนี่ผู้หญิงรหัส FJ44 นะคะ งานญี่ปุ่นนะลูกค้ายีนผ้าญี่ปุ่นไม่ต้องสืบผ้านุ่ม ผ้านุ่มสวมใส่สบายอยู่แล้วนะคะ ลูกค้านะ ผ้านุ่มสวมใส่สบายอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋านะ ไม่เป็นการเสียเวลาแอดมินขออนุญาตเปิดการรีวิวเลยแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะขอกระเถิบเพื่อความสนั่นสนั่น ตัวแรกสีสวย
นี่ลูกค้าสีเข้มสีอ่อนนะคะ ตัวนี้คล้ามาหมดเลยยีนสกินนี่คืออะไรนะยีนสกินนี่คืองานยีนผ้ายืดนั่นเองค่ะ ลูกค้า
แล้วก็
เป็นยีนผ้ายืดงานเข้ารูปนะคะ
ใช่
ใส่แล้วเห็นสวดเห็นทรงทรงส่วยนะคะ
ใช
ลูกค้านะใครที่มีสะโพกมีก้นนะ บอกเลยว่าใส่แล้วสวยมาก ขายกันตัวหนึ่งนี่นะ ลูกค้าขาราคานี่100 200เลยนะ ลูกค้า100 200 250เลยนะ ลูกค้าจ๋างานผ้ายืดสกินนี่นะนี่ อันนี้แบรนด์ของ
ซาร่าค่ะ
Zara Woman ค่ะ กระสอบรีวิวทางโกดังจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะ ใครสนใจทักแชทได้เลยนะ หรือว่า CF ผ่านหน้าไลฟ์สดนี้ก็ได้
จียูค่ะ
GU เดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาให้นะคะ ลูกค้าจ๋าเดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาให้นะ ตัวนี้งานเข้ารูปนะคะ เอวพอดีนะ ลูกค้านะ ใครที่ชอบงานญี่ปุ่น งานผ้าสกินนี่ญี่ปุ่นนะ ลูกค้ามาจัดได้เลย รหัสนี้มีเจ้าประจำอยู่ด้วย อันนี้ Uniqlo ค่ะ เป็น Uniqlo ป้ายดำนะคะ เป็น Uniqlo ป้ายดำ ผ้ายืดนะ สวมใส่สบายงานผ้าสกินนี่ยืดตามตัว S M L XL เลยแล้วแต่ไซส์เลยนะคะ ลูกค้านะ Uniqlo อีกแล้ว
ยูนิโคขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาให้นะ ลูกค้า เดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาให้แล้วกันนะคะ ลูกค้านะ กระสอบนี้100กิโลค่ะ ลูกค้างานญี่ปุ่น100กิโลใครชอบงานยีนงานแบรนด์นะคะ ผ้านุ่มนะ จัดงานรหัสนี้ได้เลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้เป็นงานเกรดหัวผ้าผสมกลางผ้านะคะ ลูกค้านะ เกรดหัวผ้าผสมกลางผ้านะคะ
เป้านะ สวยกางเกงก็ได้นะ
นี่ เป้าสวยทรงสวยนะ
ผ้าใหม่อันนั้นแบรนด์ทียูครับ
แบรนด์ GU ค่ะ
ยูนิโคค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นของ Uniqlo นี่แบรนด์ออกรัวๆนะคะ ลูกค้านะ แบรนด์ออกรัวๆเลยนี่ค่ะ ลูกค้ากล้าโชว์แบรนด์ให้ชมเลยค่ะ มันมีติดแบรนด์จริงๆนะคะ สีเข้มสีอ่อนนะคะ ลูกค้าขาสี midnight นะคะ มาหมดเลยค่ะ ลูกค้าทรงดีทรงสวยมากเลย นี่ตัวนี้แต่งกุยขาแล้วก็กุยเอวด้วยน่ารักมากๆเลย ใครชอบจัดได้เลยนะคะ ลูกค้านะ ใครชอบจัดได้เลย พี่มุกราคาเท่าไหร่คะชุด 100 กิโลนะคะแอดมินน่าจะติดตอบแชทลูกค้าอยู่นะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวรอสักครู่ ตัวนี้นะคะขออนุญาตเปิดราคาขายนะลูกค้าจ๋าปกติ 12,500 นะคะลูกค้าตอนนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาเหลือ 11,500 บาท กระสอบรีวิวแอดมินจัดส่งสินค้าให้ฟรีด้วยค่ะกระสอบรีวิวจัดส่งสินค้าให้ฟรีด้วยนะคะลูกค้านะ
นะฟรีค่าจัดส่ง
ฟรีค่าจัดส่งเลยลูกค้าจ๋าเหนือ กลาง อีสานใต้นะคะจัดส่งให้ฟรีเลยค่ะลูกค้าจัดส่งให้ฟรีเลยนะเฉพาะกระสอบรีวิวนะคะลูกค้านะใครสนใจกระสอบรีวิว CF ได้เลยนะงานได้ทุกตัวตามโชว์เลยลูกค้าทางโกดังไม่มีการดึงผ้าลูกค้าออกนะคะลูกค้านะทรงเข้ารูปทรงบอยนะทรงบอย skinny ทรงมัมนะคะลูกค้านะคราปนมาหมดเลยในนี้นะผ้ายืดนะสวมใส่สบายค่ะลูกค้าแบรนด์ Uniqlo ออกดีออกเยอะด้วย ในส่วนของจำนวนตัว โดยประมาณเท่าไหร่คะพี่พลอย
อันเนี้ยมันจะอยู่ประมาณ220นะคะ200
จ้ะ
220ตัวโดยประมาณ
202 ยี่นะคะโดยประมาณการนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความ
ดูชายกางเกงก็ได้
หนาบางของเนื้อผ้านะคะลูกค้านะ202 ยี่โดยประมาณรหัส FJ44 ค่ะลูกค้าจ๋ารหัส FJ44 11,500 บาทกระสอบรีวิวจัดส่งให้ฟรี ใครชอบรีวิว F รีวิวใครชอบกระสอบใหม่ไป F กระสอบใหม่ค่ะแต่บอก
ซาร่าค่ะ
ซาร่าค่ะ
ก่อนนะสินค้ามีไม่ถึง 5กระสอบนะลูกค้า สั่งซื้อสินค้าทักแชทด่วนเลย
ของดีมีน้อยนะของดีมีน้อย
ใช่ค่ะของดีมีน้อยอ่ะ Wrangler ก็มานี
อันนี้
่
โค GU ค่ะ
Wrangler ค่ะ
GU ค่ะ
GU ค่ะโอ้โหแบรนด์รัวๆผ้ายืดผ้า
แบรนด์ก็ออกเรื่อยๆเลย
skinny ก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะลูกค้านะขนาดแอดมินยังชอบใส่เลยเพราะว่ามันเป็นงานแบบเข้ารูปสวมใส่สบายนะคะลูกค้านะผ้ายืดตามตัวลุกนั่งสบายไม่ลำบาก
ซาร่าเบสิกค่ะ
ซาร่าเบสิก ให้ดูชายขาดู นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ รหัส FJ44 กางเกงยีน skinny หญิงแล้วก็งานแก๊ป
แก๊ปค่ะ
แก๊ปค่ะ
ค่ะ แบรนด์ออกรัวๆแบรนด์ออกปังๆแบบนี้นะคะลูกค้าไม่อยากพลาดจัดได้เลยงานเอิร์ธค่ะ
เอิร์ธค่ะ
เห็นไหมแค่แบรนด์น่ะลูกค้าก็ขายตัวละ300ได้เลยนะ เพราะว่าซื้อมือหนึ่งราคาสูงนะคะลูกค้านะแบรนด์สามารถไปซื้อ ไปขายราคาหลัก300ขึ้นได้เลยนะคะลูกค้านะไซส์ก็จะมีตั้งแต่ S M L XL นิดๆนะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นจะไม่ได้ไซส์ใหญ่มากมายนะคะลูกค้านะจะเป็นงานไซส์มาตรฐานเอเชียเลยประมาณ S M L XL นะคะลูกค้านะถ้าเกิดว่าอยากได้ไซส์ใหญ่ๆอยากขายลูกค้าสาวอวบนะแนะนำให้ไปเล่นงาน USA นะคะลูกค้า USA กับงานญี่ปุ่นมันจะต่างกันที่ไซส์แล้วก็งานแบรนด์ค่ะญี่ปุ่นเนี่ยมันจะได้ Uniqlo นะคะ
GU ค่ะ
ส่วน USA มันจะได้โซนแบบ Old Navy อะไรแบบนี้นะคะ ลูกค้านะ ใครชอบจัดได้เลยนะคะ ต่อ
ผ้าใหม่มาก
ใช่
GU ค่ะ
GU นี่ ตัวนี้ใหม่มากเลยลูกค้า
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ใหม่มากนะคะ ใครชื่นชอบจัดได้เลยลูกค้า ราคานี้นะ ลูกค้า 100 กิโล ราคานี้ถูกมากนะคะ เพราะว่าโกดังเราดีลกับโรงงานโดยตรงนะคะ ขายราคาทุนเลยลูกค้า ขายราคาหน้าโรงงานเลยนะคะ ราคานี้คือถูกมากๆเลยนะคะ แล้วได้แบรนด์ปังๆแบบนี้นะลูกค้า 100 กิโลลูกค้าลองหารดูนะคะ ลูกค้าลองหารดูเอานะ เพราะว่ามันคุ้มมากๆเลยนะ 11,500 กับคุณภาพนะ กับแบรนด์ที่ลูกค้าจะได้รับไปนะคะ ลูกค้าขา คุ้มจริงๆนะคะ คุ้มจริงๆ
ของ USA
อุ้ย
ต้อง
อุ้ยอุ้ยแป๊บนึง
อ้าวเน็ตหลุดเหรอ
เน็ตหลุดเหรอ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
หลุดไหมลูกค้า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
หลุดไหมเออ
พี่สุภัสราพรได้กี่ตัว 202 ยี่โดยประมาณจ้ะพี่ อันนี้ตีให้ต่ำๆนะ 202 ยี่สีเข้มสีอ่อนค่ะ พี่ค้ามาหมดเลย งานแบรนด์มาแน่นอนค่ะ ลูกค้า Uniqlo มาแน่นอนนี่
มาทุกแถบนะคะ Uniqlo
Uniqlo มาแน่นอน
ป้ายขาวป้ายดำป้ายเล็กป้ายใหญ่ป้ายแดงนะคะมาหมด
ใช่
Uniqlo อีกแล้วจ้า
Uniqlo อีกแล้ว กระสอบนี้มี Wrangler ด้วยนะ ลูกค้า มี Wrangler ด้วยนะ
มีซาร่าด้วย
11,500 บาทสุดคุ้มเลยนะคะ กระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีด้วยค่ะลูกค้า
เอาเข้า
กระสอบรีวิวจะส่งให้ฟรีด้วยนะคะลูกค้าจ๋านี่ดูขาสวยมากนะคะ
แขวนกางเกงมันจะ อ้าวแต่เราจะได้เป็นอะไรนะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาเข้ารูปแหละลูกค้า เพราะว่าเป็นงาน skinny เนาะลูกค้ามันก็จะเป็นงานเข้ารูปนี่ มีงานสกิดขาดแต่งขาดด้วยนะคะ งานสกิดขาดแต่งขาดด้วย ใครเห็นรีวิวนี้แล้วชอบนะคะ ลูกค้าสนใจทักแชทได้เลยลูกค้า ไปดูรีวิวงานล็อตแรกก็ได้นะคะ คุณภาพคล้ายกันกับตอนนี้เลยนะคะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะคะ งานสวยนะคะ สี fade นะคะ เนี่ย ลูกค้าสีแบบนี้ก็มีนะ แต่งไล่สีไล่โทนแล้วก็ของ
GU
GU ค่ะ
GU ได้จำนวนเยอะนะ ลูกค้าได้จำนวนเยอะจริงๆนะ วันนี้ทีมงานเรารีวิวกันจนแบบหนักหน่วง
Uniqlo ค่ะ
จนปวดแขนนะลูกค้า โชว์ผ้าเนี่ยเป็นพันๆตัวแล้วนะลูกค้านะโชว์ผ้าวันนี้นะ
H&M ค่ะ
1,000-2,000 ตัวแล้วนะ เยอะมาก
H&M ค่ะ
H&M ค่ะ
ลูกนี้เขาก็จะคละสีกันนะ
คละสีสีเข้มสีอ่อนนะคะ นี่
ไซส์ใหญ่นะตัวนี้เอวประมาณ32
32 ได้
31 สอง
แล้วก็เป็นงาน Uniqlo ด้วย ตัวนี้อย่างที่แจ้งไปนะคะ ลูกค้าจะไม่ได้ติดไซส์ใหญ่เยอะ เพราะว่าเป็นงานญี่ปุ่นค่ะ ญี่ปุ่นก็จะมี S M L ประมาณนี้นะคะ XL มาบ้างเล็กน้อยนะ ลูกค้า XL มาบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่างานโดยรวมโอเค ใครชอบเล่นแบรนด์ญี่ปุ่น ขายงานญี่ปุ่นอยู่ จัดได้เลยค่ะ สกินนี่รหัส FJ44 นะคะ รหัส FJ44 นะคะ ลูกค้า อ่ะ Uniqlo มาอีกแล้ว
Uniqlo ค่ะ
นี่ให้ดูป้ายเลยลูกค้า ตัวนี้นะลูกค้าเป็นงานป้ายแท้นะคะ ลูกค้าสามารถอัพราคาขายได้เลยค่ะนะคะ
Uniqlo อีกแล้วค่ะ
Uniqlo อีกแล้ว โอ้โห ลูกค้า โชว์ไม่หวั่นไม่ไหวเลยค่ะ นี่
อืม
34 ก็มานะคะ ไซส์ 34 ก็มา มีติดปนไป
GU ค่ะ
GU ค่ะ กระสอบรีวิว โกดังจัดส่งสินค้าให้ฟรีนะคะ ลูกค้าขาทุกรายการเลยนะ เฉพาะกระสอบรีวิวนะคะ ลูกค้านะ
ฟรีค่าจัดส่ง
จัดส่งสินค้า ฟรีค่าจัดส่งนะคะ ลูกค้านะ กระสอบรีวิวฟรีค่าจัดส่งนะคะ ลูกค้าจ๋ากระสอบรีวิวฟรีค่าจัดส่ง Uniqlo
Uniqlo เยอะไหม Uniqlo เยอะ
Uniqlo เยอะมากเลยค่ะ Uniqlo เยอะมากนะคะ นี่ Uniqlo อีกแล้วค่ะ
Uniqlo จ้า
อ่ะ Uniqlo อีกแล้วอันนี้ Uniqlo ป้ายขาวนะคะ นี่ว่า Uniqlo ป้ายดำ
มาทุกป้ายเลย
ขาวดำนี่อันนี้ลูกค้าแล้วแต่คอลเลกชันเขานะ ใครชอบจัดเลยสีเข้มสีอ่อนนะคะ ลูกค้าหนา ลูกค้าจ๋า
ลูกค้าหนาลูกค้าหนา
แต่ส่วนใหญ่สีเข้ม
ใช
เป็นคน่มาซื้อผ้าค่าถูก อ่ะ โอ้
งานเข้ารูป
Uniqlo ค่ะ
สวยๆใส่สบายๆ ค่ะ ลูกค้า นี่
ผ้าช้ำน้อยนะงาน
ใช
FJ เขาจะติด
่
นะคะ
เอาไปรีดแล้วก็ไปยิงป้ายใหม่ลูกค้า
จุดเด่นตรงนี้เลย
ขายเทียบมือหนึ่งได้เลยนะ ลูกค้าขายไปได้เลยนะ ตัวละ200ทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ลูกค้าจ๋ายิงป้ายยิงไซส์ทำดีๆ รีดสวยๆนะ อัพราคาได้แน่นอนนะคะลูกค้า
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo มาอีกแล้ว
โอ้ Uniqlo เป็นร้อยเลยมั้ย
นี่ก็ Uniqlo ค่ะ
Uniqlo มาอีกแล้วค่ะ ลูกค้า โอ้โห
สวยมากนะผ้าใหม่มาก Banana Republic ค่ะ
Banana Republic ค่ะ
Banana Republic
ว้าว ใครชอบจัดได้เลยค่ะพี่
ต่อ
ด้วย
Uniqlo ค่
โอ้โหไซส์
Uniqlo ค่
ะ
34 ก็มีนะคะ
ะ
สวย
นี่ ลูกค้าจ๋านะ ใครที่จะขายงานสาวอวบ งานนี้ไม่แนะนำนะคะ ลูกค้านะ ไปเล่นงานป้าย US ของเราเลยนะ แต่ตัวนี้จะเป็นงานไซส์ S M L ประมาณนี้นะคะ ลูกค้านะ อาจจะมี
ฟังเสียง
XL ติดไปบ้างนะคะ ลูกค้าแต่ไม่เยอะนะ Uniqlo อีกแล้ว
Uniqlo จ้า มันดี
เอวสูง เอวต่ำมาหมดเลยนะ แต่ส่วนใหญ่งานทรงนี้จะเป็นงานเอวสูงนะคะ ลูกค้านะ สวยนี่ Uniqlo อีกแล้ว ด้านในสะอาดมากค่ะพี่
เป็น skinny ทั้งหมดเลย
นี่ด้านในคือสะอาดมากนะคะ ลูกค้า โอ้โห เหมือนงานเพิ่งออกจากช็อปอะแล้วแบบดึงป้ายออกแค่เนี้ยลูกค้าสวยจริงๆนะคะลูกค้าจ๋าสวยจริงๆ200
GU ค่ะ
220โดยประมาณการค่ะลูกค้าจำนวนตัว200 220โดยประมาณนะคะงานรหัส FJ44 ของเรานะคะลูกค้านะตัวนี้ลูกค้าอยากให้มาเปิดรีวิวให้ชมนะคะวันนี้มาเปิดให้ชมแล้วค่ะลูกค้าจ๋า
Uniqlo ค่ะ
สั่งสินค้าวันนี้จะส่งสินค้าให้วันถัดไปนี่ Uniqlo มาอีกแล้ว
ตัวนี้สวย Uniqlo Uniqlo สีใหม่มากนะลูกค้า
Uniqlo คู่เลยนะคะ
นี่ก็ Uniqlo ค่ะ
โอ้โห
Uniqlo อีกแล้ว
ลูกค้าได้นับไหม Uniqlo เพียบเลยลูกค้าได้นับไหม
ตามด้วย Uniqlo จ้า Uniqlo ตัวนี้เป็นงานแบบว่าใครที่อยากได้แบบเกรดดีๆนะลูกค้าแบบ
นับไม่ทันใช่ไหมมันออกรัวมาก
เอางานแบบ A เลยอ่ะกระสอบนี้เลย เพราะว่ากระสอบนี้หลักหมื่นแต่ว่า Uniqlo ออกเยอะมากแล้วเป็น skinny ล้วนๆของผู้หญิงนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้า
สีจะค่อนข้างแบบเข้มสภาพใหม่งานเกรด A
โอเนวี่ค่ะ โอเนวี่
ใช่แล้ว ซื้อไปนะไปคัด Uniqlo ขายเหมาก็ได้ค่ะลูกค้าตัวละ100นะขายไปเลยนะคะคัด Uniqlo ขายเหมาก็ได้ตัวละ100นะลูกค้าขาคัดแบรนด์อย่างเงี้ยขายเหมาได้เลยนะตัวอื่นก็กินกำไรเอานะคะลูกค้าจ๋านะตัวนี้เป็นงาน
กระสอบหนึ่งมีประมาณกี่ตัว
200 220โดยประมาณนะคะลูกค้า
ถ้าลูกค้าขายตัวละ100ทั้งหมดนี่ก็
50 ตัว Uniqlo
20,000 กว่า
ใช่
ค่ะ
ลูกค้าก็ได้กำไรเป็นหมื่นนะ
ใช่แล้วนี่ Uniqlo ขายตัวละ100ลูกค้าตีต่ำๆนะ20,000นะ
Uniqlo
แต่ลูกค้าเราส่วนใหญ่ที่รับไปอ่ะ
คะ
ก็จะขึ้นที่หลัก150 บาท
ใช่แล้วนะคะ150 200ทั้งนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ American Eagle ค่ะ
เวลาลูกค้า มาซื้อสินค้าเราก็จะถามลูกค้า
American Eagle
ขายตัวเท่าไหร่บางตัวเราสนใจนะเราก็จะซื้อกับลูกค้าหน้าโกดังเลยนะคะ
Uniqlo ค่ะ
นี่ สวยค่ะ
Uniqlo
โอ้โหลูกค้าขา
Uniqlo เยอะจริง
Uniqlo ขนาดนี้แล้วราคานี้คือถูกมากนะคะ
ใหม่นะ
แล้วได้งานเกรด A ด้วยแล้วได้แบรนด์ปังๆแบบนี้ด้วยนะคะลูกค้านะคุ้มมากนะคะงานผ้าเหมือนผ้ามือหนึ่งเลยอะลูกค้า
Uniqlo นะ
นะเหมือนผ้ามือหนึ่งน่ะ Uniqlo มาอีกแล้วนี่ท้ายกระสอบแล้วนะลูกค้านะ อันนี้แบบว่า เกือบก้นกระสอบแล้วนะ Uniqlo ยังมีอีกโอ้โห
Uniqlo จ้า
Uniqlo อีกแล้ว
ลูกค้า
ตัวนี้
Uniqlo เพียบ
Uniqlo จ้า
Uniqlo อีกแล้ว Uniqlo อีกแล้วโอ้โห
ดูทรงก็ได้นะลูกค้า
ใครชอบจัดได้เลย
ขากระบอกเล็กขาเดฟนะตัวเนี้ย
ใช่แล้วค่ะ
สวย ผ้าใหม่มาก
ขากระบอกเล็กขาเดฟนะผ้ายืดสวมใส่สบายนะ
แบรนด์ Uniqlo ด้วย
Uniqlo อีกแล้ว
Uniqlo ค่ะ
เกรด A นะคะเบอร์ท็อปเลยนะคะงานนี้รหัส FJ44 ค่ะลูกค้า
ถึงว่านะทำไมโรงงานเขาขึ้นเอาขึ้นเอานะ เพราะของเขาคือแบบคนแย่งกันมาก
สวยจริงนะคะ
หลายประเทศคือแบบว่าชิงมากเลยยี่ห้อนี้ คุณภาพเขาดีมากเลยนะคะ
ใช่แล้วนะคะนี่
ใครที่ไม่อยากแบบว่าเอาไปทำเยอะ
ลีค่ะ
อยากแบบพร้อมขายเลยอย่างเงี้ย
ลีก็มีนะคะ
จัดงานรหัสนี้ได้เลยนะคะจัดรหัสนี้ได้เลยงานพร้อมขายจริงๆลูกค้าแทบจะไม่มีตัวเสียเลยนะคะสวยจริงๆนะกับกระสอบรีวิว
ใช่
ไซส์ใหญ่ก็มี
ของเรานะคะใครชอบจัดได้เลยค่ะลูกค้า 11,500 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋า 11,500 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจทักแชทสั่งซื้อสินค้าได้เลย
Uniqlo ค่ะ
นี่ Uniqlo ใหม่ Uniqlo ใหม่อีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ
มันจะคละทรงมาทั้งเอวต่ำเอวสูง
นี่
ตัวนี้
นะคะลูกค้า
โอ้โห
อันนี้ใหม่
อันนี้คือมือหนึ่ง
Uniqlo มือหนึ่ง
ป้ายห้อยมือหนึ่ง
ให้ดูข้างหน้า
อันนี้คือมือหนึ่งค่ะ ลูกค้า มือหนึ่งเลยเด้อนี่
ยังไม่นุ่งเลย
ใช่นะคะ สีเข้มสีอ่อนสีเฟดนะคะ
เออค่ะ
แบรนด์เอิร์ธก็มานะคะ ลูกค้านะ ชอบจัดได้เลย โอเนวี่ที่พี่พลอยถือด้านหลังก็สวย
ถามว่าญี่ปุ่นแท้ไหมลูกค้าดู Uniqlo ขนาดนี้ ญี่ปุ่นแท้ 100%
นะคะ ลูกค้า ไม่ได้เปิดกระสอบยีนนะตอนนี้เปิดกระสอบ Uniqlo แทนแล้วลูกค้าค่ะ เยอะเกินนะคะ Uniqlo เยอะมากเลยนะคะ
เร็ว
ลูกค้าที่ซื้อกระสอบรีวิว ลูกค้าจะได้ทุกตัวเลยนะคะ ทางโกดังไม่มีการดึงผ้าใด ๆ ออกทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าค่ะสบายใจได้นะ ซื้อสินค้าที่โกดังเราค่ะ ลูกค้าค่ะสบายใจได้เลยนะคะ ก่อนรับสินค้านะ
ยูนิโค
ก่อนเปิดกระสอบนะ ลูกรบกวนถ่ายคลิปอัดวิดีโอไว้ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ งานสวยมากๆเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า
จียู
เนี่ยเห็นไหม ต่อให้ไม่ใช่ Uniqlo ก็จะเป็นแบรนด์ GU Zara นะคะ ลูกค้านะ
Uniqlo ค่ะ
มีติดปนไป Uniqlo มาอีกแล้ว
ยูนิโคค่ะ
พร้อมส่งไม่เยอะค่ะ ลูกค้าขาใครสนใจทักแชทได้เลยนะคะ พร้อมส่งไม่เยอะนะ ตัวนี้มีไม่เยอะนะ เป็นงานค่อนข้างที่จะหายาก แล้วก็เป็นงาน rare มากๆเลยนะ
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo อีกแล้ว เป็นร้อยตัวแล้วมั้งลูกค้านะ Uniqlo เป็นร้อยแล้วลูกค้าจ๋าเยอะมากนะคะ เยอะมากๆเลยนะ
เป็น แก๊ปค่ะ
Gap นะ นี่ Gap Denim นะคะ สวยแล้วเป็นงานผ้ายืดอะลูกค้าดูนะคะ ผ้ายืดอย่างเงี้ยเลยลูกค้านะ
อันนี้ skinny เอวสูงนะของ Wrangler
โอ้โห Wrangler ตัวที่2ค่ะ